ต่อไปนะครับฐานะตัทธิต ฐานะตัทธิต อืมแค่ดูดูคำว่าฐานะตัทธิตนี่ก็รู้แล้ว ใช้แทนอะไร อย่างเดียวหรือหลายอย่าง ทำไมถึงอย่างเดียว อ่าแค่นั้นแหละมัน อ่าในตัทธิตนี้มีอิยปัจจัย รวมกับเอยปัจจัยในแบบท่านบอกว่ามีอิยปัจจัยตัวเดียว แล้วก็ บางครั้งท่านบอกให้ลงเอยปัจจัยได้บ้างจึงเป็นกี่ตัว สองตัวนะครับมีอิยปัจจัยลงกับเอยปัจจัยจึงกลายเป็นมีปัจจัยสองตัวคืออิยะอิยะ ใช้ลงแทนฐานะศัพท์ฐานะแปลว่าที่ตั้ง อืมนะครับเป็นที่ตั้งนะครับที่ตั้ง กับอาระหะศัพท์แปลว่าควรอาระหะศัพท์ก็มามาจากคำว่าอรหติ แปลว่าย่อมควร และนิยมลงกับนามกิจศัพท์นามกิจที่ประกอบด้วยยุปัจจัยเป็นส่วนใหญ่ ไม่ส่วนใหญ่แล้วทั้งพื้นเลยล่ะทั้งแถบเลยล่ะ นี่นะยุปัจจัย วิธีทำในรูปวิเคราะห์บทหน้าเป็นนาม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 ในที่นี้หมายนามนามที่มาจาก ยุปัจจัย นะครับ หากขยายฐานะศัพท์มีรูปเป็นฉัตถีเอกะแปลว่าที่ตั้งแห่ง นะครับที่ตั้งแห่งหากขยายอาหติศัพท์มีรูปเป็นทุติยาเอกะแปลว่าควรซึ่งใช่ไหมครับควรซึ่งแล้วก็นามนามนั้นก็แจกตาม ลิงและกลันของตนคือยุปัจจัยแต่สังเกตนะยุปัจจัยส่วนมากเป็นนปุง นะเป็นนปุงแต่แต่เป็นได้หลายลิงเหมือนกันนะครับยุปัจจัยเนี่ย ต่อไป สอง บทหลังมีฐานะศัพท์เป็นประธานฐานะศัพท์เป็นประธานฐานะนี้เป็นนปุงสกริง เมื่อเป็นประธานก็ต้องมีรูปเป็น ฐานังใช่ไหม มีรูปเป็นฐานัง นะครับถ้าใช้ฐานะศัพท์ไม่ต้องมีอิติหรือถ้าใช้อรติให้มีอิติต่อท้ายด้วยเพราะอะไร อ๋อเพราะอรติเป็นกริยาขยะไหมสากลไหม สากล เรียงไว้ต่อจากบทหน้า ในบทสำเร็จข้ามไปเลย ชักก็หารูปเดิมไปนะครับ สี่ลงอียะหรืออียะปัจจัยตัวใดตัวหนึ่งตามบทสำเร็จดูกับว่าบทสำเร็จก็ลงอียะหรืออียะ ห้าตัดทิศนี้สำเร็จแล้วเป็นคุณนามแจกได้สามลิงเมื่อแปลต้องเพิ่มอัญญบทขึ้นมามีคำแปลว่าเป็นที่ตั้งแห่งผู้ควรซึ่งนะครับผู้ควรซึ่ง ทีนี้ไปดูมาดู อิยปัจจัย นะครับมัทนสฐานังมัทนียัง ที่ตั้งแห่งความเมาชื่อว่า มัทนียะ ที่ตั้งแห่งความเมาเวลาแปลนี่ต้องแปล ต้องแปล แปลศัพท์แทนด้วยไหม ตัทธิตที่เราเรียนแล้วทั้งหมดเนี่ย เวลาลงบทสำเร็จแล้วศัพท์แทนนั้นต้องแปลด้วยหรือเปล่า แปลหรือไม่แปล อ่าลบทิ้งแต่ยังมีประโยชน์นะครับต้องนำของเขามาด้วยถ้าไม่นำมาด้วยเศษไม่มีทางเลยว่าเป็นตัทธิตไหน เพราะฉะนั้นฐานะศัพท์โดนลบทิ้งไว้จริงแต่เวลาแปลต้องแปลมาด้วยที่ตั้งแห่งความเมา แล้วก็ ที่ตั้งแห่งเครื่องผูกชื่อว่าพันธนียะใช่ไหม วัตถุใดย่อมควรซึ่งการเห็นบุคคลใดย่อมควรซึ่งการเห็นเนี่ยนะว่าบุคคลนั้นชื่อว่าทัศนียะให้สังเกตถ้ารูปวิเคราะห์เป็นกริยาขยาดเนี่ยเวลาแปลต้องเพิ่ม ยะตะขึ้นมา ยะเพิ่มในตัวรูปวิเคราะห์ตะเพิ่มมาในบทสำเร็จ โดยยะปัจจัยปูชนังอรติติปูชะเนโย บางทีก็ปูชนิโยใช่ไหม แล้วแต่ที่จะลงอิยะหรืออิยะ ทักขินังอรติติทักขินโย นะครับที่ลงอิยะปัจจัย ในสัทธนีติว่าลงอิยะปัจจัย อิยะปัจจัยลงแทน หีตะที่แปลว่าประโยชน์เกื้อกูลก็ได้ภวศัพท์ที่แปลว่ามีอยู่ก็ได้นะครับอุปาทานานังอิตังปัตนิยังเกื้อกูลแก่ อุปาทานทั้งหลาย มาโภชนะมีในท้องเนี่ยอันมีในท้องชื่อว่าทริยะเป็นต้นนะครับอันนี้ใช้น้อยหรอก นี่ก็ ท่านบอกว่าในรูปวิเคราะห์บทหน้าให้ประกอบเป็น ถ้าขยายฐานศัพท์บทหน้าเป็นเอกฉัตถี แล้วก็ศัพท์ที่นิยมมาใช้คือศัพท์ที่ประกอบด้วย ยุปัจจัยนะครับ ถ้าเป็นฐานศัพท์ไม่ต้องมีอิติแล้วก็ลงอิยะเอยะนี่ถ้าเกิดเป็นเอยะปัจจัยเป็นอะไรเนี่ย มัทเนยัง มัทเนยะมัทเนยังอะไรก็ว่าไปมัทเนโย พันธเนโย นะครับทัศเนโยเนี่ยนะ แล้วก็ถ้าเป็นอรหัติศัพท์ ต้อง เพิ่มอิติมาด้วยแล้วก็บทหน้าก็เปลี่ยนไปตามอรหัติศัพท์ด้วยคือจากฉัตถีเป็นทุติยาบทสำเร็จก็เหมือนเดิมจะเลือกเอาที่จะลงปัจจัยตัวไหนนะครับ นี่ในเรื่องของ ฐานะตัทธิต เราลอง ทำดูบ้างสิ มีคำว่าอะไรบ้าง โม โมจนีอย่างนี้มีในในหนังสือป่ะ มีใช่ไหม อ่ามี อ่าท่องได้หรือเปล่ามีแล้วท่องได้หรือเปล่า เป็นอะไร โม จา นัสสะภาโว มาฐานังอ่ะผมก็จะเผลอเรื่อยผมเนี่ย ฐานังเป็น โมจนียังที่ตั้งแห่ง อ่า ที่ตั้งแห่งความแก้ มีอะไรกัน เออ อาหุเนยโยแปลมาแล้ววทสี่ ใช่ไหม เนี่ย เป็นปทสี่ ไม่ไม่ต้องดูเลยว่าในหนังสือมงคลเป็นอย่างไรต้องเป็นอะไร อา อาหุ นัง อรหะ ปีติเป็นอาหุนโย บุคคลใดย่อมควรซึ่งของบุคคลพึงนำมา วงเล็บบูชา ฉะนั้นบุคคลนั้นชื่อว่าอาหุนโย แล้วก็ไปแจกเอานะครับ ใช้ฐานะได้ไหม ที่ตั้งแห่งของก็ไม่ว่าอะไร อ่าก็ก็เปลี่ยน อ่าได้ทุกตัวแล้วครับ อืมแต่นี้ทุกตัวหรือเปล่าต้องดูด้วยนะ อ่า ที่ใดย่อมควรซึ่งการแก้ก็ได้เหมือนกันอ่าก็ก็ไม่ว่าอะไร อาหูอะไรสถานะศัพท์ อาหุนัสสะ นะครับ
จะกลายเป็นสถานที่ใช่ไหมครับ
อ่า บางทีก็ใช้กับบุคคลได้ อ่าอย่างปูชนีโยบุคคลผู้ เป็นที่ตั้งแห่งการบูชา
ข้าวและน้ำที่ตั้งแห่งวัตถุ
ได้ใช้แทนได้ไม่ไม่ระบุว่าเป็นอะไรอะไรคนนั้นตั้งอยู่ในฐานะอย่างนั้นอย่างนั้น ได้ อ่า มีมีศัพท์อะไรนะครับ ฮะ การณิโยเออช่างคิดใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ การะนิโย การณิโยอ่า อ่า ได้ไหม ตัดทิศเหมือนกัน หรือไง เอออันนี้เป็นกิริยากิจครับ
เป็นอริยะ
อนิยปัจจัยกลธาตุลงอนิยปัจจัย แปลว่าบุคคลพึงกระทำ อืม ขอบพระคุณ แต่จะให้มันเป็นก็ได้ไม่ว่าอะไร อ่าก็เป็นอะไรล่ะ ได้นะ แต่ต้องแปลว่าที่ตั้งแห่งการกระทำอ่ะ อ่า อ่าเขาแปลกันหรือเปล่าแค่นั้นแหละอ่า อ่า อ่าฐานังกรณียังกรณีโยได้คือมันมันเป็นได้ เพราะมันอยู่ที่ว่าเราจะตัดศัพท์ตรงไหน
เราตั้งศัพท์ได้แต่ไม่มีใช้
ใช่ จะจะใช้หรือไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันสามารถเป็นได้แต่เขาเลือกที่จะใช้อย่างนี้แล้วก็ใช้อย่างเดียวเขาจะไม่ใช้ซ้ำซ้อน คือความเป็นไปได้มันมีนะครับแต่จะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง อัญชลีกรณิโยอัญชลิโย อ่า ใช่ไหม ไม่รู้เอาให้มันมีก็แล้วกัน อัญชลิโยอัญชะอัญช ลิโย ควรแก่การอัญชลีใช่ไหม อัญชลีเป็นไรลิง น่าจะอิทธิลิงนะ อัญชลิยาภาโว อ่าอัญชลิโยควรแก่การอัญชลีชื่อว่าอัญชลิโยเห็นไหม เพราะฉะนั้นไปเจอตัวนามเนี่ยแยกศัพท์นามออกแยกปัจจัยออก ฮะ อะไรฮะ อะไรนะ ก็ได้ก็ไม่ว่าอะไรอัญชลิงก็ได้ อ่าอัญชลิงอรหตีติก็ได้มีความหมายเท่ากัน อ่าไม่ต้องเสียใจ อ่า เนี่ยมันได้เหมือนกัน มันควรคือมันตั้งอยู่ในฐานะที่ เขาจะกราบไหว้เหมือนกันอืมคืออยู่ที่ว่า จะเป็นรูปอะไร พหุลตัทธิตโอ้โหดูก็รู้แทนอะไร อ่าพหุลศัพท์ พหุลศัพท์คำว่าพหุละนี่เป็นนามหรือเป็นคุณคำว่ามากเนี่ย นามหรือคุณ คุณก็แสดงว่าอะไรพหุลศัพท์นี่เป็นได้กี่ลิง สามลิงพหุโลพหุลาพหุลังเห็นไหม จะเป็นกี่ลิงก็แล้วแต่แทนได้ศัพท์เดียวคือพหุลศัพท์ ในตัทธิตนี้มีปัจจัยตัวเดียวคืออารูปปัจจัยแทนปกติศัพท์และพหุลศัพท์นะครับนิยมตั้งรูปวิเคราะห์คู่กันเพื่อแสดงความแตกต่างกันโดยสภาพแตกต่างกันโดยสภาพไงเป็นปกติกับมาก บางทีเป็นปกติจำนวนแค่นี้บางทีก็มากขึ้น ในรูปวิเคราะห์นะครับบทหน้าเป็นนามนามปฐมาวิภัตติ แจกตามลิงและกาลันของตน คือเป็นประธานนั่นเองใช่ไหมบทหน้าเป็นประธาน บทหลังเรียงไว้ต่อจากบทประธาน ถ้าหมายถึงบุคคล บทหลังเรียงไว้ต่อจากประธานเรียงอะไรเนี่ย อ่าเรียงอะไรพหุลศัพท์ไหมเหรอ เห็นไหม อ๋อ เรียงตากศัพท์ บทหลังเรียงไว้ต่อประธานถ้าหมายถึงบุคคลใช้สรรพนามนะครับ ถ้าหมายถึงบุคคลใช้สรรพนามฉัตถีเอกะ มีรูปเป็นอัสสะถ้าหมายถึงสถานที่ให้ใช้เอถศัพท์ บทหลังก็คือเอถะหรืออัสสะนั่นเอง นะครับ ให้เรียงต่อจากบทประธาน สามปกติศัพท์เรียงไว้ ต่อจากอัสสะหรือพหุลศัพท์ ปกติอ ปกติเรียงไว้ต่อจากอัสสะหรือพหุลศัพท์เรียงต่อจากเอถะ อืมอืมก็เข้าใจนะฮะเข้าใจ อ่าเฉพาะพหุลศัพท์ให้เปลี่ยนไปตามบทประธานทั้งสามลิง นะจริงๆปกติศัพท์ เรียงไว้ต่อจากอัสสะหรือเอถานะครับอืมแล้วก็พหุลศัพท์ก็เรียงไว้ต่อ เหมือนกันแล้วครับปกติหรือพหูนั่นแหละ สามลิงหากตั้งรูปวิเคราะห์คู่กันให้เรียงวาศัพท์ไว้หลังพหุลศัพท์พหุลังวานะนะ ในบทสำเร็จนำมาเฉพาะบทหน้าลบวิภัตติใช้ข้อหารูปเดิม นะครับใช้ข้อหารูปเดิม แล้วก็ลง อารุปัจจัย ลงอารุปัจจัย ตัทธิตนี้สำเร็จแล้วเป็นคุณนามใช้กับนามนามที่เป็นปุงลิงแจกตามคลุ แสดงว่า เป็นคุณนามแต่เป็นคุณนามได้เฉพาะ ปุงลิง ใช้กับนามที่เป็นปุงลิง นะครับ แต่ตามคลุเมื่อแปลต้องเพิ่มบทขึ้นมาแปลว่ามีปกติมีมาก อภิชาอัสสะปกตินะครับอภิชาลุ เขาบอกว่าบทหน้าเป็นประธาน ตามลิงเดิมอภิชาเป็นอิทธิลิงนะครับสีตังเป็นนปุงเงี้ยนะ แล้วก็ต่อมาเป็นสรรพนาม ต่อมาเป็นศัพท์สรรพนาม สรรพนามให้เป็นฉัตถีถ้าเป็นบุคคลให้เป็นฉัตถีถ้าเป็นสถานที่ให้เป็น เอถะ แต่ก็ไม่แน่นะครับบางทีก็เป็น ฉัตถีได้เหมือนกัน นะไม่ใช่เกณฑ์ไม่ใช่เกณฑ์เป็นประมาณ แล้วก็ต่อจากสรรพนามเนี่ยก็จะเป็น ปกติศัพท์หรือพหุลศัพท์ ปกติเนี่ยสังเกตจะเป็นลิงอะไรก็แล้วแต่คงเดิม ส่วนพหุลศัพท์เป็นไปตามประธานนะฮะ อภิชาพหุลาสีตังพหุลังนั่นนะ ส่วนนี้วาศัพท์ไม่มีปัญหาแล้วก็ลงบทสำเร็จลบวิพัตน์ แล้วก็ลงอารุปัจจัย นะอภิชาลุ สีตาลุเนี่ยนะ ที่เป็นวิชาศาสตร์ปกติอภิชาลุปกติก็ดีพหุลาก็ดีทำหน้าที่เป็นวิกติกตานะ ส่วนเขาตรงนี้เวลาแปลถึงได้ออกคำว่าเป็น นะทำหน้าที่เป็นวิกติกตา
แล้วแสดงว่าปกติ กตานาม
ใช่ ใช่ เป็นวิกติกตานามแล้วก็พหุลศัพท์เป็นวิกติกตาคุณ ได้ยัง
ปกติกับปกตะศัพท์ อันนั้นศัพท์อะไรคือปกติ
ปกติศัพท์ลงติปัจจัย
ปกติอะไร
เป็นนามกิจอ่าเป็นนามกิจเป็นนาม อ่า คุณหาโลใช่ไหมเออ อ่าตั้งรูปวิเคราะห์ ฮะ อุณหัง อุณหังอุณโหก็ไม่รู้นะ อ่าอุณหังก็แล้วกันสมมุติ อ่าเอถะ ปกติ อุณหาลุ อุณหัง
ต้องพหุลังครับ
ฮะ
เอกถามต้องพหุลัง
อ่านี่เขาเอาปกติเอาร้อนปกติ เอถะได้ไหม พกุลัง ร้อนเป็นปกติในที่นี้ที่นี้ชื่อว่ามี ร้อนปกติ ไม่ได้ต้องเป็นปุงลิงครับ ร้อนเป็นปกติในชนบทนี้ ชนบทนี้ชื่อว่ามีร้อนปกติ ร้อน ร้อนความร้อนของชนบทนี้มีอยู่มาก ชนบทนี้ชื่อว่ามีความร้อนมาก อะไรที่เขาแสดงไว้ในแบบทยารุใช่ไหม อ่ามีความเป็นดูเป็นปกติก็เป็นอะไร ทะยาหรือทะยัง ทะยา อาสา ปกติ แล้วก็ทยาลุทยาอาสา พหุ พหุลา วาถ้าตั้งคู่กับปกติก็ใส่วามาก็เป็นทยาลุเหมือนกัน มีอะไรอีก เอาอะไรที่เป็นปกติปกติ ทะชาใช่ไหม ทะชาลุ ที่เขาแปลตรงปราสาทน่ะ แพรวพราวไปด้วยธงใช่ไหม อ่าเนี่ยแพรวพราวไปด้วยธงเนี่ย เนี่ยมาจากเนี้ยอ้าวลองตั้งแต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เป็นอะไร ทะชังเหรอ ทะชะธง แจกตามอะไร ปุริสา อ่าทะ โช อาสา อาสาปกติ ปกติเป็นทชาลุ หรือ ทะโช เอทะ พหุ เห็นไหม พหุโลพหุลา พหุโล วาเห็นไหม ธงเป็นปกติของปราสาทนี้ปราสาทนี้ชื่อว่ามีธงเป็นปกติ ธงที่ปราสาทนี้มากปราสาทนี้ชื่อว่ามีธงมากนะฮะเนี่ย ก็นานๆจะเจอครับศัพท์พวกนี้เจอน้อย <coughs> มีอะไรจะถามไหม